สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ หก มิถุนายน พระธรรม สอง พงศาวดารบทที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และพระธรรมยอห์นบทที่ สิบหก ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สอง พงศาวดารบทที่ ยี่สิบห้า รัชกาลอามาซิยา อามาซิยามีพระชนมายุ ยี่สิบห้า พรรษาเมื่อครองราชย์และพระองค์ทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม ยี่สิบเก้า ปี พระมารดาของพระองค์พระนามว่าเยโฮอันดาน ชาวกรุงเยรูซาเล็ม และพระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์แต่ไม่ได้ทำด้วยพระทัยที่แท้จริง ต่อมาเมื่อราชอาณาจักรอยู่ในอำนาจของพระองค์อย่างมั่นคงแล้ว พระองค์ทรงสังหารพวกข้าราชการที่ผู้ที่ปลงพระชนพระราชบิดาของพระองค์ แต่พระองค์ไม่ได้ทรงประหารลูกหลานของเขาทั้งหลาย เพราะทรงทำตามที่บันทึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสส ซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาไว้ว่า อย่าประหารบิดาเพราะการกระทำของลูกหลาน หรืออย่าประหารลูกหลานเพราะการกระทำของบิดา เพราะแต่ละคนจะต้องถูกประหารเพราะบาปของตัวเอง การฆ่าฟันคนเอโดม แล้วอามาซิยาประชุมพวกยูดาห์และทรงให้เขาทั้งหลายอยู่ใต้ผู้บังคับกองพันและกองร้อยตามครอบครัวบรรพบุรุษคือยูดาห์และเบนจามินทั้งหมด พระองค์ทรงนับคนที่มีอายุยี่สิบ ปีขึ้นไป และทรงเห็นว่ามีนักรบที่คัดแล้ว สามแสน คนผู้ซึ่งสามารถเข้าสงครามทั้งสามารถถือหอกและโล่ นอกจากนั้นพระองค์ทรงจ้างนักรบผู้กล้าหาญจากอิสราเอล หนึ่งแสน คนด้วยเงิน หนึ่งร้อย ตะลัน แต่คนของพระเจ้าคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ทูลว่าข้าแต่พระราชาโปรดอย่าให้กองทัพของอิสราเอลไปกับพระองค์เพราะพระยาเวห์ไม่ได้ทรงสถิตกับอิสราเอลคือคนเอฟราอิมทั้งหมด แต่ถ้าพระองค์จะไปและทรงตั้งทำตัวให้เข้มแข็งในสงคราม พระเจ้าจะทรงเหวี่ยงพระองค์ลงต่อหน้าศัตรูเพราะว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์ที่จะช่วยเหลือหรือเหวี่ยงลงได้ แล้วอามาซิยาตรัสถามคนของพระเจ้าว่าแต่เราจะทำอย่างไรกับเงินหนึ่งร้อยตะลันที่เราให้แก่กองทัพอิสราเอลไปแล้ว และคนของพระเจ้าทูลตอบว่าพระยาเวห์ทรงสามารถประทานแก่พระองค์มากยิ่งกว่านั้นอีก อามาซิยาก็ทรงปล่อยกองทหารจากเอฟราอิมที่มาหาพระองค์ให้กลับบ้านไป เขาทั้งหลายจึงโกรธยูดาห์อย่างยิ่งและกลับบ้านด้วยความโกรธเป็นอย่างยิ่ง แต่อามาซิยาทรงกล้าแข็งขึ้นและทรงนำไพร่พลของพระองค์ออกไปยังหุบเขาเกลือและโจมตีชาวเซอีหนึ่งหมื่นคน คนยูดาห์จับเป็นอีก หนึ่งหมื่น คน และพาพวกเขาไปที่ยอดผาและโยนพวกเขาลงมาจากยอดผานั้น พวกเขาตกลงมาแหลกเหลวไป แต่คนจากกองทหารที่อามาซิยาทรงปลดปล่อยให้กลับไป และไม่ให้ไปรบด้วยนั้น เขาโจมตีเมืองต่างๆของยูดาห์ตั้งแต่สมาเรียถึงเบธโฮโรนพวกเขาฆ่าฟันประชาชน สามพัน คนและริบข้าวของไปเป็นอันมาก ต่อมาเมื่ออามาซิยาเสด็จกลับจากการฆ่าฟันคนเอโดม พระองค์ทรงนำรูปเคารพต่างๆของคนเซอีตั้งไว้เป็นพระของพระองค์และกราบไหว้พระเหล่านั้นทั้งเผาเครื่องหอมถวาย และพระยาเวห์ทรงพระพิโรธต่ออามาซิยาและทรงใช้ผู้เผยพระวจนะหนึ่งไปหาแล้วทูลพระองค์ว่าทำไมเจ้าแสวงหาพระของคนของชนต่างชาติที่ไม่สามารถช่วยชน ชาติของตัวเองจากมือเจ้าขณะที่เขากำลังทูลอยู่พระราชาตรัสกับเขาว่าแต่เราเราแต่งตั้งเจ้าให้เป็นที่ปรึกษาของพระราชาหรือหยุดพูดเสียทำไมเจ้าจะต้องถูกฆ่าเราผู้เผยพระวจนะนั้นจึงหยุดแต่ทูลว่าข้าพระบาททราบว่าพระเจ้าตั้งพระทัยจะทำลายฝ่าพระบาทเพราะฝ่าพระบาททรงทำเช่นนี้และไม่ฟังคำแนะนำของข้าพระบาทอิสราเอลพิชิตยูดาห์แล้วอามาซียาพระราชาแห่งยูดาห์ทรงมีให้มีการหารือกันและส่งคนไปเฝ้าเยโฮอาชพระราชโอรสของเยโฮอาหาสพระราชโอรสของเยฮูพระราชาแห่งอิสราเอลและทูลว่ามาเถิดให้เราทั้งสองมาเผชิญหน้ากันแล้วเยโฮอาชพระราชาแห่งอิสราเอลทรงส่งข่าวไปยังอามาซียาพระราชาแห่งยูดาห์ว่าต้นหนามบนภูเขาเลบานอนส่งข่าวให้ต้นสนสีดาบนภูเขาเลบานอนว่าจงยกลูกสาวของเจ้าให้เป็นภรรยาของลูกชายของเราและสัตว์ป่าตัวหนึ่งบนภูเขาเลบานอนผ่านมาย่ำต้นหนามลงเสียท่านกล่าวว่าดูสิข้าพเจ้าโจมตีเอโดมและจิตใจของข้าพเจ้าก็พยองขึ้นในความโอ้อวดแต่จงอยู่บ้านเถิดเพราะทำไมท่านจึงเร้าใจตนเองให้เกิดเหตุร้ายซึ่งทำให้ท่านล้มลงคือทั้งท่านและยูดาห์พร้อมกับท่านแต่อามาซียาไม่ทรงฟังเพราะเป็นมาจากพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะทรงมอบเขาทั้งหลายไว้ในมือของเยโฮอาชเพราะเขาทั้งหลายแสวงหาพระแห่งเอโดมเยโฮอาชพระราชาแห่งอิสราเอลจึงยกขึ้นไปและพระองค์กับอามาซียาพระราชาแห่งยูดาห์ก็ทรงเผชิญหน้ากันที่เมืองเบธเชเมชซึ่งเป็นของยูดาห์และยูดาห์ก็พ่ายแพ้อิสราเอลและแต่ละคนก็หนีกลับบ้านของตนเยโฮอาชพระราชาแห่งอิสราเอลทรงจับอามาซียาพระราชาแห่งยูดาห์พระราชโอรสของโยอาชพระราชโอรสของอาหัสยาที่เมืองเบธเชเมชและทรงนำพระองค์เข้าไปยังกรุงเยรูซาเล็มและทรงพังกำแพงกรุงเยรูซาเล็มเสียลงประมาณสองร้อยเมตรตั้งแต่ประตูเอฟราอิมถึงประตูมุมและพระองค์ทรงริบทองคำเงินและของใช้ทั้งหมดที่พบในพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งอยู่กับโอเบดเอโดมและพบในคลังของพระราชวังพร้อมกับจับตัวประกันด้วยและพระองค์เสด็จกลับไปยังกรุงสมาเรียอามาซียาสิ้นพระชนม์อามาซียาพระราชโอรสของโยอาชพระราชาแห่งยูดาห์ทรงพระชนม์อยู่อีกสิบห้าปีหลังจากที่เยโฮอาชพระราชโอรสของเยโฮอาหาพระราชาแห่งอิสราเอลสิ้นพระชนม์ส่วนพระราชกิจอื่นๆของอามาซียาตั้งแต่ต้นจนจบนั้นไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือพงศ์กษัตริย์แห่งยูดาห์และอิสราเอลหรือนับแต่เวลาที่อามาซียาทรงหันไปจากการติดตามพระยาเวห์พวกเขาก็ร่วมกันกบฏต่อพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มและพระองค์ทรงหนีไปยังเมืองลาคีชแต่เขาทั้งหลายส่งคนตามพระองค์ไปที่เมืองลาคีชและฆ่าพระองค์ที่นั่นพวกเขานำพระศพบรรทุกม้ากลับมาและฝังไว้กับบรรพบุรุษของพระองค์ในยูดาห์สองพงศาวดารบทที่ยี่สิบหกการปกครองของอุสยาประชาชนทั้งหมดของยูดาห์ก็ตั้งอุสยาซึ่งมีพระชนมายุสิบหกพรรษาให้เป็นกษัตริย์แทนอามาซียาพระราชบิดาของพระองค์พระองค์ทรงสร้างเมืองเอกโลดและกลับมาขึ้นกับยูดาห์หลังจากที่พระราชาอามาซียาทรงล่วงหลับไปอยู่กับพระบุรุษของพระองค์เมื่ออุสยาทรงเป็นกษัตริย์นั้นมีพระชนมายุสิบหกพรรษาและพระองค์ทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มห้าสิบสองปีพระราชมารดาของพระองค์มีพระนามว่าเยโคลียาชาวเยรูซาเล็มพระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตามทุกอย่างที่อามาซียาพระราชบิดาของพระองค์ทรงกระทำและพระองค์ทรงแสวงหาพระเจ้าในช่วงชีวิตของเซคาริยาผู้ซึ่งแนะนำพระองค์ให้ในการ เห็นพระเจ้าและตราบเท่าที่ทรงแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าทรงทำให้พระองค์เจริญขึ้นพระองค์เสด็จออกไปต่อสู้กับคนฟิลิสเตียและทรงพังกำแพงเมืองกัตกำแพงเมืองยับเนกำแพงเมืองอัชโดดและพระองค์ทรงสร้างเมืองต่างๆในเขตเมืองอัชโดดและในที่อื่นๆของคนฟิลิสเตียพระเจ้าทรงช่วยพระองค์ในการต่อสู้กับคนฟิลิสเตียและคนอาหรับที่อาศัยอยู่ในกูบาอันทั้งต่อสู้กับคนเมอูนีคนอัมโมนก็ถวายบรรณาการแก่อุสยาพระนามของพระองค์ก็เลื่องลือไปถึงเขตแดนอียิปต์เพราะพระองค์ทรงเข้มแข็งขึ้นเป็นอย่างยิ่งยิ่งกว่านั้นอุสยาทรงสร้างป้อมในกรุงเยรูซาเล็มที่ประตูมุมที่ประตูหุบเขาและที่หัวเลี้ยวและป้องกันอย่างแข็งแรงและพระองค์ทรงสร้างเมืองป้อมต่างๆไว้ในถิ่นทุรกันดารทรงสกัดที่ขังน้ำขึ้นหลายแห่งเพราะพระองค์ทรงมีฝูงปศุสัตว์ที่ใหญ่โตในบริเวณเนินเชเฟลาและในที่ราบและทรงมีชาวนาและคนตัดแต่งต้นองุ่นในเนินเขาในที่ดินที่อุดมสมบูรณ์เพราะพระองค์ทรงรักการเกษตรยิ่งกว่านั้นอีกอุสยาทรงมีนักรบที่สามารถออกศึกซึ่งออกไปเป็นกองๆตามจำนวนที่เยอีเอลราชเลขาและมาอาเสยาเจ้าหน้าที่รวบรวมไว้ภายใต้การควบคุมของฮานันยาเจ้านายคนหนึ่งของพระราชาบรรดาหัวหน้าตระกูลของนักรบกล้าหาญมีจำนวนทั้งหมด สองพันหกร้อย คนและมีกองทัพ สามแสนเจ็ดพันห้าร้อย คนที่ทำศึกได้อย่างเข้มแข็งซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาของคนเหล่านี้เพื่อช่วยพระราชาต่อสู้ศัตรูอุสยาทรงจัดเตรียมโล่หอกหมวกเสื้อเกราะธนูและก้อนหินสลับสลิงให้ทั้งกองทัพในกรุงเยรูซาเล็มพระองค์ทรงทำเครื่องกลไกไว้บนป้อมและตามมุมโดยช่างประดิษฐ์ใช้เพื่อยิงลูกธนูและโยนก้อนหินต่างๆและพระนามของพระองค์ก็เลื่องลือไปไกลเพราะพระองค์ได้ทรงรับการช่วยเหลืออย่างอัศจรรย์จนเข้มแข็งความเย่อหยิ่งและการหลงไปจากทางพระเจ้าแต่เมื่อทรงเข้มแข็งแล้วพระองค์ก็มีพระทัยพยองขึ้นจนทำให้เสื่อมลงเพราะพระองค์ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์และทรงเข้าไปเผาเครื่องหอมบนแท่นบูชาในพระวิหารของพระยาเวห์แต่อาซาริยาปุโรหิตเข้าไปตามหลังพระองค์พร้อมกับปุโรหิตของพระยาเวห์ที่กล้าหาญอีกแปดสิบคนและเขาทั้งหลายขัดขวางกษัตริย์อุสยาและทูลพระองค์ว่าข้าแต่อุสยาไม่ใช่หน้าที่ของฝ่าพระบาทที่จะเผาเครื่องหอมถวายแด่พระยาเวห์แต่เป็นหน้าที่ของปุโรหิตที่เป็นลูกหลานของอาโรนผู้ซึ่งได้รับการชำระให้บริสุทธิ์เพื่อเผาเครื่องหอมขอฝ่าพระบาทเสด็จออกไปจากสถานที่นี้เพราะฝ่าพระบาททรงล่วงเกินและฝ่าพระบาทจะไม่ได้รับเกียรติจากพระยาเวห์พระเจ้าเลยและอุสยาก็ทรงกริ้วพระองค์ทรงมีกระถางไฟอยู่ในพระหัตถ์ที่จะเผาเครื่องหอมและเมื่อพระองค์ทรงกลิ้วต่อพวกปุโรหิตโรคเรื้อนก็เกิดขึ้นที่พระนาลาต่อหน้าปุโรหิตและพระนิเวศของพระยาเวห์ข้างแท่นเครื่องหอมและอามาซียามหาปุโรหิตและปุโรหิตทั้งหลายมองดูพระองค์และดูสิพระองค์ทรงเป็นโรคเรื้อนที่พระนาลาพวกเขาก็เร่งเร้าพระองค์ให้ออกไปจากที่นั่นพระองค์ทรงรีบเสด็จออกไปเพราะว่าพระยาเวห์ทรงลงโทษพระองค์และกษัตริย์อุสยาก็ทรงเป็นโรคเรื้อนจนถึงวันสิ้นพระชนม์เมื่อทรงเป็นโรคเรื้อนก็ประทับในวังที่แยกไว้ต่างหากเนื่องจากพระองค์ทรงถูกตัดออกจากพระนิเวศของพระยาเวห์และโยธามราชโอรสของพระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลราชสำนักและปกครองประชาชนของแผ่นดินส่วนราชกิจอื่นๆของอุสยาตั้งแต่ต้นจนจบนั้นอุสยาผู้เผยพระวจนะ บุตรอาโมสได้บันทึกไว้และอุสยาทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและพวกเขาก็ฝังพระศพไว้ใกล้ๆกับบรรพบุรุษของพระองค์ในสุสานฝังศพที่เป็นของพระราชาเพราะพวกเขากล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นโรคเรื้อนและโยธามราชโอรสของพระองค์ก็ทรงขึ้นครองราชย์แทนสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบเจ็ดการปกครองของโยธามเมื่อโยธามทรงเป็นกษัตริย์นั้นมีพระชนมายุยี่สิบห้าพรรษาและพระองค์ทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มสิบหกปีพระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าเยรูชาบุตรหญิงของสาโดกพระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตามทุกอย่างที่อุสยาพระราชบิดาของพระองค์ทรงกระทำเว้นแต่พระองค์ไม่ได้เข้าไปในพระวิหารของพระยาเวห์แต่ประชาชนยังปฏิบัติในทางเสียหายพระองค์ทรงสร้างประตูบนของพระนิเวศของพระยาเวห์และทรงก่อสร้างมากมายที่กำแพงของเนินเขาโอเฟลยิ่งกว่านั้นอีกพระองค์ทรงสร้างป้อมในเมืองถึงถิ่นทุรกันดารแห่งยูดาห์และสร้างเมืองป้อมกับหอคอยตามป่าและพระองค์ทรงสู้กับกับพระราชาของคนอัมโมนและทรงชนะในปีนั้นคนอัมโมนได้ถวายเงินหนัก สามพันสี่ร้อย กิโลกรัมแด่พระองค์และข้าวสาลี หนึ่งหมื่น ต้นกับข้าวบาเล่ หนึ่งหมื่น ต้นคนของอัมโมนไม่ถวายเท่ากันในปีที่สองและปีที่สามโยธามจึงทรงมีกำลังมากขึ้นเพราะพระองค์ทรงดำเนินอย่างมั่นคงเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ส่วนราชกิจอื่นๆของโยธามและสงครามทั้งหมดที่พระองค์ทรงและการสงครามทั้งหมดของพระองค์ทั้งพระ จริยาวัตรของพระองค์ดูสิล้วนบันทึกไว้ในหนังสือพงศ์กษัตริย์แห่งอิสราเอลและยูดาห์เมื่อพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นั้นมีพระชนมายุยี่สิบห้าพรรษาและทรงครอบครองในเยรูซาเล็มสิบหกปีโยธามทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์และพวกเขาฝังพระศพไว้ในนครดาวิดและอาหัสพระราชโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์พันธสัญญาใหม่ยอห์นบทที่สิบหกเราบอกถึงสิ่งเหล่านี้เพื่อเจ้าจะไม่หลงผิดผู้คนจะขับไล่เจ้าออกจากศาลาที่ประชุมแต่ถึงเวลาซึ่งใครก็ตามที่ฆ่าเจ้าตายจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นเป็นการรับใช้พระเจ้าพวกเขาจะทำดังนี้เพราะไม่รู้จักพระบิดาและไม่รู้จักเราแต่เราบอกพวกเจ้าเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เพื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเจ้าจะจดจำได้ว่าเราบอกไว้แล้วว่าแม้นว่าไม่ได้บอกแต่แรกเพราะเรายังอยู่เจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ปฏิบัติงานบัดนี้เรากำลังไปหาพระองค์ผู้ส่งเรามาแต่ไม่มีพวกเจ้าสักคนเลยที่ถามเราว่าจะไปไหนเป็นเพราะเราได้บอกแล้วเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้จิตใจของเจ้าเต็มไปด้วยความเศร้าเราขอบอกความจริงกับเจ้าว่าการที่เราจากไปก็เพื่อประโยชน์ของเจ้าถ้าเราไม่อยู่ไม่จากไปพระองค์ผู้ช่วยจะไม่มาหาเจ้าแต่เราแต่ถ้าเราไปเราจะส่งพระองค์มาหาเจ้าเมื่อพระองค์มาพระองค์ก็จะพิสูจน์ให้โลกเห็นในเรื่องบาปเรื่องความชอบธรรมและการพิพากษาโลกเรื่องบาปก็คือพวกเขาไม่เชื่อในเราเรื่องความชอบธรรมก็เพราะเรากำลังไปหาพระบิดาและพวกเจ้าจะไม่เห็นเราอีกและเรื่องการพิพากษาโลกเพราะผู้ครองโลกได้ถูกกล่าวโทษแล้วมีเรื่อง มีอีกหลายสิ่งที่เราจะบอกเจ้าแต่เจ้าจะทนรับไม่ได้ในเวลานี้เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงมาพระองค์จะนำพวกเจ้าสู่ความจริงทั้งสิ้นพระองค์จะไม่พูดตามใจของพระองค์เองแต่จะพูดตามที่พระองค์ได้ยินพระองค์จะแจ้งให้แก่เจ้าถึงสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นพระองค์จะให้พระบารมีแก่เราเพราะมีสิ่งเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ได้ยินจากเราพระองค์ก็จะให้พวกเจ้าทราบทุกสิ่งที่พระบิดามีอยู่เป็นของเราฉะนั้นเราพูดได้ว่าสิ่งที่พระวิญญาณได้ยินจากเราพระองค์ก็จะให้พวกเจ้าทราบความโศกเศร้ากลับกลายเป็นความยินดีอีกประเพียงประเดี๋ยวหนึ่งพวกเจ้าจะไม่เห็นเราอีกและอีกประเดี๋ยวหนึ่งพวกเจ้าก็จะได้เห็นเราอีกสาวกบางคนของพระองค์พูดโต้ตอบกันว่าสิ่งที่พระองค์กำลังจะบอกพวกเราคืออะไรเพียงประเดี๋ยวหนึ่งพวกเจ้าจะไม่เห็นเราและอีกประเดี๋ยวหนึ่งพวกเจ้าจะได้เห็นเราอีกและเพราะเราไปหาพระบิดาดังนั้นพวกเขาจึงพูดกันว่าสิ่งที่พระองค์พูดคืออะไรเพียงประเดี๋ยวหนึ่งเราไม่ทราบว่าพระองค์พูดถึงอะไรพระเยซูทราบว่าบรรดาสาวกปรารถนาที่จะถามพระองค์พระองค์จึงกล่าวกับเขาว่าพวกเจ้าถามกันไปทำไมในเรื่องที่เราพูดหรือว่าเพียงประเดี๋ยวหนึ่งพวกเจ้าจะไม่เห็นเราอีกและอีกเพียงประเดี๋ยวหนึ่งพวกเจ้าจะได้เห็นเราอีกเราเขาบอกความจริงกับเจ้าว่าขณะที่พวกเจ้าร้องไห้และคร่ำครวญโรคโลกก็จะชื่นชมยินดีเจ้าจะมีความเศร้าแต่ความเศร้าของเจ้าจะกลับกลายเป็นความยินดีเมื่อไรก็ตามที่ผู้หญิงจะคลอดบุตรนางมีความทุกข์เพราะถึงกำหนดแต่เมื่อนางคลอดบุตรแล้วก็ไม่คิดถึงความเจ็บปวดอีกเลยเพราะยินดีที่ได้ลูกได้เกิดมาในโลกแล้วบัดนี้ความบัดนี้พวกเจ้ามีความเศร้าโศกเราไม่เห็นความเราไม่เห็นพวกเจ้าอีกและจิตใจของพวกเจ้าก็ชื่นชมยินดีไม่มีผู้ใดเอาความยินดีไปจากเจ้าได้ในวันนั้นพวกเจ้าจะไม่ถามเราอีกเราขอบอกความจริงกับเจ้าว่าถ้าเจ้าขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะมอบสิ่งนั้นให้แก่เจ้าจนบัดนี้พวกเจ้ายังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราจงขอเถิดและเจ้าจะได้รับเพื่อความชื่นชมยินดีของเจ้าจะได้อย่างเต็มเปี่ยมเราได้พูดถึงสิ่งที่เราได้พูดถึงสิ่งนี้กับเจ้าเป็นความเปรียบจะถึงเวลาที่เราจะไม่ต้องพูดความกับพวกเจ้าเป็นความเปรียบอีกต่อไปแล้วและบอกเรื่องของพระบิดาอย่างแจ่มแจ้งในวันนั้นพวกเจ้าจะขอในนามของเราและไม่ได้หมายความว่าเราจะขอจากพระบิดาให้เจ้าด้วยด้วยว่าพระบิดาเองรักพวกเจ้าเพราะเจ้ารักเราและเชื่อว่าเรามาจากพระบิดาเรามาจากพระบิดาและเข้ามาในโลกและบัดนี้เรากำลังจะจากโลกนี้ไปหาพระบิดาบรรดาสาวกของพระองค์จึงพูดกันว่าดูเถิดบัดนี้พระองค์กล่าวอย่างแจ่มแจ้งไม่ได้กล่าวเป็นความเปรียบบัดนี้พวกเราเห็นแล้วว่าพระองค์ทรงทราบถึงทุกสิ่งและจะไม่จำเป็นต้องมีผู้ใดซักถามพระองค์ด้วยพระองค์ด้วยเหตุนี้พวกเราเชื่อว่าพระองค์มาจากพระเจ้าพระเยซูตอบพวกเขาว่าบัดนี้พวกเจ้าเชื่อแล้วหรือดูเถิดจวนจะถึงเวลาและในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้าจะต้องกระจัดกระจายไปยังบ้านของตนและทิ้งเราไว้เพียงลำพังแต่อย่างไรก็ตามเราไม่ได้อยู่ลำพังเพราะว่าพระบิดาอยู่กับเราเราพูดถึงสิ่งเหล่านี้กับเจ้าเพื่อเจ้าจะได้มีสันติสุขในเราพวกเจ้าจะประสบกับความทุกข์ยากในโลกนี้แต่จงทำใจกล้าหาญเถิดเรามีชัยต่อโลกแล้วจบการอ่านประจำวันที่หกมิถุนายนพระเจ้าอวยพรครับ